ครับผมทัศน์นะครับ ก็ตอนนี้เป็นวิศวกรอยู่ที่ลำพูนนะครับ แต่ว่าได้โอกาสดีๆ จากทางอิจิบังเนาะปีก่อนได้ไปเรียนภาษาญี่ปุ่น ได้ไปมีประสบการณ์เรียนมา ตอนนี้ก็เลยได้หางานไปที่ญี่ปุ่น นะครับผม หลังจากกลับมาจากญี่ปุ่น สิ่งแรกที่เจอคือเจอโควิดครับ สุดยอดก่อนแรกก็ ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ ก็ได้ทำงานเล็กๆน้อยๆแล้วก็เริ่มหางานที่ว่าจะกลับไปทำที่ญี่ปุ่นด้วยในช่วงนั้น แล้วก็เจอภาวะโควิดจนมาถึงตอนนี้เขาถึงได้มีโอกาสเรียกไปทำงานที่ญี่ปุ่นอีกรอบครับ ตอนนี้ได้งานไปที่เกียวโตนะครับ งานก็จะเป็นทำงานโรงงานเนาะเพราะว่าผมจบวิศวกรเนาะประเภทโรงงานก็ของผมมันเป็นพวกเขาเรียกว่าขึ้นแบบแม่พิมพ์นะครับ พูดอย่างนี้จะง่ายๆกว่าพอจะเห็นภาพ ก็ขึ้นแบบแม่พิมพ์แบบพวกรถยนต์อะไรอย่างนี้ ครับผม จุดแข็งที่ทำให้ได้งานก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง1ความมั่นใจ ทุกงานต้องใช้ความมั่นใจในการทำงานเสมอ2ครับความสามารถอาจจะไม่ได้ดีโดดดีเด่แต่เราเดี๋ยวนี้ เขาเรียกว่า multitasking ก็คือความสามารถหลากหลายทำอะไรได้หลากหลายไม่ต้องถึงกับขั้นสุดมากครับผม ก็ก่อนอื่นเลยคนที่กำลังเรียนอยู่เรียนภาษาหรือว่าเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นยังไงก็แล้วแต่ที่สนใจภาษาญี่ปุ่นก็อยากให้มีความ มานะแล้วก็มีความต่อเนื่อง อาจจะไม่ได้เรียนหนักทุกวันแต่ต้องมีความต่อเนื่องเพราะว่าภาษาเนาะต้องใช้ทุกวันมันถึงจะจำได้อะไรอย่างนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้ครับไม่อยากให้ ทำครึ่งๆกลางๆแล้วหยุดนะครับ ครับ